สวัสดีครับ ผมเด็กชายกาลเวลา ศักดิ์จิรพาพงศ์ครับ ชื่อเล่นว่าตะวันครับ เรียนครูป้อมมาตั้งแต่ป สี่ เลยครับ เรียนมาเรื่อยๆจนถึงป หก เรียนทั้งคอร์ส Fundamental คอร์ส Competitive แล้วก็คอร์สสอบเข้าม หนึ่ง เลยครับ แล้วก็ผมสอบได้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยที่สองเป็นรอบทั่วไปครับ แล้วก็ตอนประถมอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ เอ่อต้องเท้าความตอนก่อนขึ้นป ห้า ก่อนครับ คือแม่ให้เรียนออนไลน์ครับ เรียนออนไลน์เป็นชีวะสองครับ ต่อมามีช่วงหนึ่งต้องมาเรียนพิเศษอีกที่ที่มาบุญครองเหมือนกันครับ ก็เลยลองมาขอพี่เคาน์เตอร์ข้างหน้าว่าขอมาเรียนสดตรงที่นั่งเพิ่มเติมได้ไหมครับ แล้วพอเป็นวันแรกที่ผมได้มาเรียนสดเหมือนผมปิ๊งเลยครับว่าสิ่งที่ผมไม่เข้าใจเข้าใจได้หมดเลยครับ แล้วก็เป็นการเรียนการสอนที่น่าสนุกและก็ได้ฝึกวิเคราะห์จริงด้วยครับ อย่างแรกประทับใจเรื่องที่ว่าเวลาเราเรียนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราดูว่าเมื่อไหร่เวลาจะหมดสักทีครับ แต่ว่าเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองว่าเมื่อไหร่จะไม่จบสักทีครับ อยากให้เรียนไปเรื่อยๆเลยครับ เพราะเหมือนมีความสุขกับการเรียน อย่างแรกครับ การเรียนกับครูป้อมไม่ใช่แค่ว่าเราได้ความรู้ครับ แต่ว่าครูเหมือนจะมีการจิตวิทยาครับ ที่รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราต้องเรียนแบบไหน เราต้องพัฒนาตัวเองยังไงครับ แล้วก็เหมือนเป็นการจุดประกาย แล้วก็ให้ผมได้เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับคือความตั้งใจครับ มันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างครับ และก็อีกอย่างความมั่นใจครับ เพราะว่าตอนรอบเกรดคือเหมือนผมไม่มั่นใจว่าผมจะทำข้อสอบได้หรือเปล่า ผมจะนู่นนี่นั่นได้หรือเปล่าครับ แต่พอมารอบทั่วไปผมรู้สึกว่าผมมีความมั่นใจครับ ตอนผมเข้าโรงเรียนไปผมคิดว่าที่นี่คือที่ของเราครับเราจะเป็นนักเรียนสวนกุหลาบ วันนั้นผมก็เลยทำมันได้ด้วยดีครับ อยากจะบอกว่าครูเป็นคนเปลี่ยนชีวิตผมมากครับ จากคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ เล่นเกมเรียนบ้างนิดหน่อย ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนเป็นเด็กปกติครับ แต่ว่าครูป้อมเปลี่ยนชีวิตผมว่าผมต้องพัฒนาตัวเองครับ ผมต้องฝึกตัวเองทุกวันครับ และผมจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวันเรื่อยๆครับ